สวัสดีนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวมาทำเมนูผัดเผ็ดปลาดุกทอดกรอบกับพี่ดานะคะ นี่เป็นปลาดุกนะคะพี่ดาทอดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ อาจจะมีเป็นเครื่องแกงผัดเผ็ดนะคะ เป็นเครื่องแกงแบบปักใต้นะคะ แล้วก็ นี่เป็นหางกะทินะคะ พี่ดาใช้หางกะทิผัดกับเครื่องแกงให้หอมนะคะ ส่วนกระปุกนี้เป็นหัวกะทินะคะ พี่ดาไว้ เติมหัวกะทิเวลาผัดจะเสร็จแล้วนะคะ ส่วนถ้วยนี้ก็เป็นชูรสรสดีแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ อย่างละนิด และพี่ดาก็มีเป็น พี่ดาใช้ใบกะเพรานะคะ ใส่ผัดให้หอมนะคะ กับผัดเผ็ดปลาดุกนะคะ เพราะว่าถ้าปกติที่บ้านพี่ดาที่ปักใต้ เวลาทำผัดเผ็ดปลาดุกส่วนมากจะใช้เป็น ใบดาใหญ่นะคะ แต่ว่า พี่ดาหาใบดาใหญ่ไม่ได้นะคะ ก็เลยใช้ ใบกะเพราแทนนะคะ หอม อร่อยดีนะคะ ก็ เดี๋ยวมาผัดปลาดุกกับพี่ดาดีกว่านะคะ ก็ ใส่หางกะทิลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ ใส่เครื่องแกงลงไปนะคะ ผัดให้หอมนะคะ คลิปอาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ เพราะว่า พี่ดา จับโทรศัพท์มือหนึ่งนะคะ วันนี้ไม่มีคนช่วยถ่ายนะคะ ก็ไปทำงานกันหมด ก็ผัดเครื่องแกงให้หอมก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ชูรสรสดี แล้วก็น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ปรุงรสตามชอบนะคะ ตามด้วยหัวกะทินะคะ เสร็จแล้วก็ใบกะเพรานะคะ ค่ะก็ ผัดเผ็ดปลาดุกของพี่ดาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หรือบางครั้งน้องๆอาจจะใช้เป็นปลาดุกสดก็ได้นะคะไม่ต้องทอดนะคะแต่ว่า พี่ดาชอบนำปลาดุกมาทอดก่อนนะคะถึงจะมาผัดนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ละ เดี๋ยวไปตักใส่จานด้วยกันนะคะ หอมน่ากินมากๆค่ะ ค่ะก็สำหรับผัดเผ็ดปลาดุกก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ น่าทานไหมคะ น้องๆลองเอาสูตรของพี่ดาไป ทำดูนะคะ ใช้เป็นกะทินะคะ แทนน้ำมันนะคะ แล้วก็พี่ดาก็จะใช้เป็นใบกะเพรานะคะจะหอมน่ากินมากๆค่ะนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ พี่ดาลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ